สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฮานินวันอะไร วันเด็ก วันเด็กคำขวัญว่าไงเอาพูดให้ฟังหน่อย มองอะไร
มองโลกกว้าง
คิด
ช้าเขา
คิดสร้างสรรค์อะไรอีก
ช้าขา
อะไรอีก โอ้ยแต่งตัวสวยลืมไปหมดแล้ว วันนี้น้องฮานินจะมีการแสดงนะคะ ชื่อหนูอยากเป็นอะไรใช่ไหมคะ วันนี้ฮานินอยากเป็นอะไรคะ
เป็นคุณหมอ
ไหนโชว์คุณหมอซิมีที่ตรวจด้วยเหรอเอาใส่แว่นตาเลยใส่แว่นตา โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวจะไปส่งฮานินให้คุณครูประจำชั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวไปรอชมการแสดงของฮานินกันใช่ไหมคะ
ใช่
ฮานินตั้งใจไหม
ตั้งใจ
โอเค บ๊ายบาย ฮานินอยู่ตรงนี้นะคะ นินบ๊ายบายมามารอดูนะ ตั้งใจเลยนะคะ เก่งมากค่ะ เห็นแล้วค่ะ หิวแล้วเอาขนมมาแกะ ไม่เอารองเท้าใส่ปากลูกมันสกปรกสกปรก
รอฟังนะคะ
อร่อยไหมคะ หิวมากเลยเหรอคะ อะไร ข้าวจี่ ตอนนี้กินข้าวจี่ ระหว่างรอแสดงหิวมากค่ะ มันเลยเวลาเบรกมาแล้ว คุณป๋าอยู่ข้างหลัง กำลังเตรียมการแสดงนะคะ ถึงคิวฮานินแล้วค่ะ คุณครูต้อยจัดระเบียบอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ
ลงแล้วคุณครูต้อยบอกว่ายังไงบ้างคุณหมอยืนยังไงคะคุณทหารคุณตำรวจพร้อมแล้วค่ะ คุณครูสุเทพจ๋าพร้อมแล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่เตรียมหนึ่งหน่อยค่ะ
โอ้ฮานินเก่ง
หนูอยากเป็นอะไรนะคะ อาชีพในฝันของเด็กๆค่ะ
ไกลสุดไกลสุดปลายรุ้ง ดวงตาน้อยๆมุ่งมองไปแสนไกล เด็กน้อยเอ๋ยเจ้าฝันเจ้าใฝ่ ฝันถึงสิ่งใด บ้าง หนูหนูเอ๋ยหนูน้อย ขอถามหนูหน่อย ได้ไหม หนูใฝ่หนูฝันอยากเป็นอะไร หนูโตใหญ่ สิ่งไหน ที่ อยากเป็น หนูจะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ทำดีเสมอ ตลอดไป ถ้าโตขึ้นไปหนูเป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใครทำสิ่งใด อะไรหนูจะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเราความไร้เงาก็ไม่เจอเธอ เป็น ดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความไร้เงาก็ไม่เจอเธอ เป็นคนดีคนดีนะ ทำดีเสมอ ตลอดไป
สุดยอดนะคะสุดยอดจริงๆเลยสมเป็นรุ่นพี่จริงๆเลยรุ่นพี่ขารอก่อนนะคะรอรับรางวัลก่อน
รอรับรางวัลก่อนนะ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์แก้วการเสือรันนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศของเรานะคะ ขึ้นมามอบรางวัลให้กับเด็กๆเลยค่ะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะผอ.
อันนี้เดินทางนู้นค่ะอันนี้เดินลูก อันนี้เดินหาคุณต้อยค่ะ
พี่ๆเตรียมสองเตรียมความพร้อมบนเวทีเลยนะคะ
รับของขวัญนะคะ
น้องลีโล น้องปีใหม่ น้องไอรีน น้องปัน น้องปิน น้องกรีน น้องพิชา น้องละลิน
อันนี้ดามามา
น้องมายแล้วก็น้องระดานะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นสมาชิกของห้องเตรียมสองนะคะ
ป่าแล้วนะคะ
สมาชิกก็จะเยอะนิดนึงนะคะ
ว้า วลูกคุณป๋าเก่ง
ฝึกซ้อมโดยคุณครูปาแล้วก็คุณครู
น้องฮานินได้ของขวัญมาแล้วนะคะ
เป็นแม่ไก่
ได้อะไร ว้าว ตัวอะไรอ่ะ มันคือแก้วน้ำปะเนี่ย แก้วน้ำไหมเนี่ยอ่ะดูสิดู
ชิคเก้นแล้วนะคะพี่อุ๊
ไม่ได้
ดูอ่ะได้อะไรอีกอ่ะดูซิได้อะไรอีก ได้อะไรอีกคะ มีของขวัญด้วยเหรอ นี่จะแกะเลยไหม แกะเลยไหม ลองดูซิโอ้นี่จะแกะเลยพี่เตยช่วยหน่อยฮานี่อยากแกะอ่ะพี่เตยช่วยให้พี่เตยช่วย โอ้โห รักมากรักมาก สวยไหม สวยเลยเหรอ เออจุ๊บด้วยเหรอ
แม่ไก่พร้อมหรือยังคะ
เอาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย พี่เตยแกะ
แม่ไก่พร้อมหรือยังคะ
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเขาช่วยกันกับพี่เตย
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้ ชุดการแสดงของเตรียมสองหน่อยค่ะ
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ น่านเก็บรักษาของให้ดีนะ ตุ๊ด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 
อย่างนี้ฮาน่าก็จะแบบ นั่นน้องกีนหรือว่าข้างหน้าน่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ได้อะไร ว้าวขนม อันนี้มันคือขนมค่ะ เห็นไหม เห็นไหม
ทำไมน้องกีนไม่ใส่แม่ไก่อ่ะ
ไว้ อ่ะรักไหมรักไหมชอบไหม ชอบไหมคะ ชอบค่ะ โอเค การแสดงของฮานินจบแค่นี้นะคะ เราจะ bye bye ก่อน bye bye ค่ะ